และตอนนี้คือตอนที่เปิดเผยโฉมหน้าของ 6 ล่องนภาตอนแรก สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAWCAll Channel กับ One Piece Talk ตอนที่ 978 เรามาดูกันว่า One Piece ตอนที่ 978 เนี่ยมีอะไรให้เราได้มา talk กันบ้างนะฮะเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับหลักๆเนี่ยเป็นการเคลื่อนพลนะกองทัพของฝั่งพระเอกเนี่ยเข้าไปบุกที่เกาะโอนิงาชิมะจุดที่น่าสนใจจุดแรกนะครับที่ได้เห็นกันไปในตอนนี้นั่นก็คือสภาพภายนอกของเกาะโอนิงาชิมะนะฮะถ้าเราดูไปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ามันน่าจะรวม symbolic ต่างๆอะไรเงี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามายัดไว้ตรงนี้เลยนะฮะแค่แบบเดินเข้าไปนี้ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบจ้า มากๆมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นสถาปัตย์นะฮะที่เป็นศาลานะครับลักษณะก็คล้ายๆศาลาของตามวัดญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีดาบซามูไรมีเก่งที่คล้ายๆเป็นศาลเจ้าอ่ะอันเล็กๆนะครับ แต่ในเรื่องเนี่ยมันไม่เล็กนะมันใหญ่มากนะทุกอย่างใหญ่ไปหมดคล้ายๆกับเมืองของยักษ์อะไรเงี้ยมีโคมญี่ปุ่นมีร่มญี่ปุ่นมีสัตว์ปีศาจของญี่ปุ่นอ่ะที่เป็นคล้ายๆตัวสิงอ่ะนะครับกิเลนปะ หน้าตาคล้ายๆกิเลนนะแถมมีดอกซากุระอีกมีทางขึ้นศาลเจ้าอ่ะที่เป็นเสาศาลเจ้าอ่ะนะครับเรียงรายไปเป็นบันไดขึ้นไปในถ้ำโอ้เรียกได้ว่าแบบญี่ปุ่นจัดๆเลยนะครับอาจารย์โอดาเรียกได้ว่าปลดปล่อยความเป็นญี่ปุ่นออกมาเต็มที่นะครับในจุดนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคือการจมเรือของเหล่าซามูไร เราก็คิดไปเอ๊ะทำไมซามูไรมันไม่วางแผนอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้วะทำไมต้องทุบหม้อข้าวตัวเองด้วยนะฮะทั้งที่แบบก็เข้าใจแหละว่ายอมตายนะครับเพื่อที่จะไปบุกแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีแผนสำรองป่ะวะ แต่อย่างว่าแหละนะครับแสดงถึงความฮึกเหิมเหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองอ่ะอันนี้ก็คือแบบจมเรือตัวเองตัวเองจะไม่ถอยหลังกลับไปอีกแล้วแต่มันไม่คิดเหรอว่าถ้าเกิดมันชนะขึ้นมาเนี่ยมันจะกลับไปวาโนะยังไง ถ้าเกิดมันแบบชนะขึ้นมาจริงๆมันก็ต้องใช้เรือกลับปะ หรืออาจจะเอาเรือจากพวกแก๊งร้อยอสูรนะครับกลับก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ มาแล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจในตอนนี้เลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือความสามารถผลปีศาจของคินเนมอนนะครับที่เราได้เห็นกันมาตั้งแต่สมัยพังฮาศาสตร์นะที่คินเนมอนเนี่ยสามารถเสกอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เป็นชุดเสื้อผ้าให้แต่ละคนเนี่ยสวมใส่ได้นะฮะแล้วถ้าเกิดมันไม่ฉีกขาดนะครับชุดนั้นก็จะยังอยู่ต่อไป ก็น่าสนใจดีนะครับที่เอามาใช้กับเหตุการณ์นี้นั่นคือการปลอมตัวเป็นเหล่าลูกสมุนอสูรของไคโดนะชุดก็จะมียูนิฟอร์มคล้ายๆกันนะก็มีเขาดำๆมีชุดดำๆอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะฮะเพื่อที่จะให้กองกำลังที่เราเสียเปรียบเรามีน้อยกว่าเนี่ยปะปนเข้าไปได้นะฮะเพื่อที่เฮ้ยมันจะโจมตีก็ยึกยักใช่พวกเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพลังนี้ก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะตั้งเป็นเสาขึ้นมาถ้าเกิดใครรอดผ่านเนี่ยชุดก็จะเปลี่ยนผมชอบเลยก็ถือว่าเป็นการเอาพลังของคินามอนเนี่ยที่ปูมานานแสนนานเอามาใช้เกิดประโยชน์แบบเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆอ่ะมันต้องอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ก็เผยให้เห็น ชุดยูนิฟอร์มของเหล่ากลุ่มหมวกฟางด้วยนะฮะโอ้โห figure ต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเสียตังค์รัวๆนะครับเท่มากๆนามิก็เซ็กซี่นะครับลูฟี่ก็เท่โซโลก็เท่รอดู figure กันได้เลยนะฮะมาเร็วๆนี้แน่นอน <laughs> เรื่องสุดท้ายครับถ้าเกิดใครจำได้นะฮะในตอนที่ 977 มันจะมีประโยคที่ไคโดเนี่ยเปิดตัวลูกชายของตัวเองนะบอกว่าทำไมลูกชายฉันไม่มาสักทีแล้วตอนก่อนตัดจบตอนเนี่ยมันมีเท้านะครับประมาณแก๊ง 5-6 ตัวเนี่ยเดินมาต๊อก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 ไอเราก็นึกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นลูกมันปรากฏไม่ใช่ลูกมันยังไม่มานะครับแต่กลายเป็นว่าแก๊งนั้นเนี่ยคือ6ล่องนภา ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้เปิดเผยหน้าค่าตากันมานะซึ่งบางตัวเนี่ยเราก็ได้เห็นไปแล้วอย่าง X Drake นะฮะแล้วก็เพจวัน ซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับว่า2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในแก๊งที่ว่าเป็นเหล่าผู้บริหารของไคโดนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวละครที่น่าสนใจเช่นอันตินะครับตัวอันติเนี่ยถ้าให้เดานะผมว่าน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์เงือกเผ่ามนุษย์เงือกที่มีเขาอะนะครับเขาเรียกอะไรอะเงือกปลาต่อสู้อะคล้ายๆเดลลินเจอร์นะครับในภาคเดรสโรซ่านะครับลูกสมุนของโดฟามิงโกหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันมากเห็นตัวนี้ทีแรกเนี่ยผมนึกถึงตัวนั้นเลยนึกถึงเดลลินเจอร์เลยนะครับคล้ายกันมากๆแล้วก็เพจวันนะครับที่เราได้เห็นตอนเป็นมนุษย์กันแล้วโอ้โหเท่โคตร street เลยนะครับมีการใส่หมวก bucket นะมีหมวกสองสีด้วยแล้วก็ผมปิดตาข้างหนึ่งใส่แมสอีกต่างหากโอ้โห street ไปไหนส่วนอีกคนที่เดินนำหน้านะครับพกดาบซามูไรที่พูดกันไว้เมื่อตอนที่แล้วนะฮะเป็นฮูฮูนะครับหน้าตาก็ใส่หน้ากากมีเขานะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเด่นมากน้อยแค่ไหนนะแต่น่าจะเก่งที่สุดในบรรดา6ตัวแล้วนะครับเพราะว่ามันนั่งอยู่ตรงกลาง <laughs> มันน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือแบ็กมาเรียตัวใหญ่กว่าใครเขานะครับอยู่ข้างหลังคิดว่าอาจจะเป็นเผ่าคนยักษ์หรือเปล่านะฮะก็ต้องมารอดูกันแต่ตัวไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดจะเป็นคนยักษ์นะอาจจะเป็นเผ่ามนุษย์ที่ตัวใหญ่เฉยๆคล้ายๆบิ๊กมัมอะไรเงี้ยก็เป็นได้ส่วนตัวสุดท้ายครับซาสกินะหน้าตาคล้ายๆเผ่ามนุษย์เงือกเหมือนกันนะฮะตระกูลเดียวกับจินเบนะมีเขี้ยวอะไรเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นมนุษย์เงือกหรือเปล่านะฮะอาจจะเป็นออกแคระ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะฮะแต่ดูแล้วก็ร่างกายกำยำนะครับอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ของแฟรงกี้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะคือ X Drake เนี่ยเป็นทีมงานของซอสนะครับเป็นหน่วยสอดแนมของทหารเรือนะครับเป็นหน่วยเดียวกับโคบี้มีโอกาสมากๆนะฮะที่เดรกเนี่ยจะหักหลังกลุ่มของไคโดนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยมาแฝงตัวแน่ๆนะครับเพราะมีการติดต่อสื่อสารกับหน่วยซอสตลอดเราก็ต้องมารอดูกันว่าเดรกเราเนี่ยจะเปิดตัวยังไงนะฮะหรือจะแปลพักไปเป็นฝ่ายพระเอกหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับนับได้ว่า6ล่องนภาเนี่ยตอนนี้เหลือ5แล้วนะฮะถ้า X Drake เนี่ยอยู่ฝั่งพระเอกก็โอ้เราจะได้เห็นอะไรที่มันหยดแน่นอนซึ่งถ้าพูดถึง6ล่องนภา นะฮะ2ตัวในนั้นเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนก็คือ X Break ที่เป็นผล T-Rex แล้วก็เพจวันนะฮะที่กินผลสไปโนซอรัสเข้าไปก็เลยคิดไปว่าอีก4ตัวที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะแต่จะเป็นตัวอะไรนั้นจะเป็นไดโนเสาร์หมดเลยไหมนะครับหรือว่าจะเป็นสัตว์ในตำนานที่เหลืออื่นๆนะฮะก็ต้องมารอติดตามชมกันแต่คาดว่าก็น่าจะเป็นผลสายโซออนแหละนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารกลุ่มร้อยอสูรมันก็ต้องเป็นอสูรมันก็ต้องเป็นโซออนอยู่แล้วนะฮะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาจะเท่แค่ไหนนะครับสำหรับวันพีชตอนที่ 978 ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่วันพีชตอนหน้าครับ บ๊ายบาย